ก็ตอนนี้ต้องนัดกับทางหน่วยงานไหนที่ว่าเขานัดจะมา
เนี่ยวันอังคารวันอังคารว่าจะเข้ามาค่ะทางที่ว่าเสาเอกอะนะคะ
พรุ่งนี้
ที่ว่าเขาจะช่วยมาเขาจะมาดูพื้นที่พรุ่งนี้แล้วก็จะนำของ
แต่ตอนนี้แบบเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวช่างเอามาแล้ว
อ๋อช่างกำลังมา
ช่างเอามา
ช่างกำลังเอามา
กี่นาทีนานไหม
ค่ะ
ไม่เกินสิบไม่เกินห้านาที
อ๋อไม่นานแล้วค่ะช่างบอกให้ช่างเอาเอาไปออกมา
เหรอ ก็สร้างที่ตรงนี้เหรอครับ
ค่ะ
บ้านเป็นบ้านอะไรบ้านชั้นเดียว
บ้าน บ้านเดิมเป็น นี่ค่ะตรงนี้ตรงนี้เป็นบ้านเดิมที่ไหม้ค่ะแล้วก็ค่ะ
เดี๋ยวนั้นก็ได้ไม่น่ามีปัญหาแล้ว
ค่ะ
ก็มีแบบบ้านมาสร้าง
ทั่วไปค่ะ คนที่สามของป้าเป็นเด็กพิเศษ
อ่าฮะ อ๋อเด็กพิเศษ
เด็กอยากไปเที่ยวสถานใครชวนไปไหนก็ไป
แล้วก็ แล้วแล้วแล้วเวลาอยู่เนี่ยลูกๆก็มาอยู่ด้วย
ถ้าตอนเย็นก็มา
ทำอาหาร
เขาก็ซื้อกับข้าวมา
แล้วคุณลุงต้องไปหาหมอไหม
ไปค่ะ ป้าไม่มีตังค์หรอก
วัดความดัน เหรอเฮ้ยเราไม่ได้เอาหมอมาเหรอ
อันนี้เนี่ยนอนอยู่ด้วย
หลานอายุเท่าไหร่ฮะ
คนสิบเอ็ดขวบอีกคนหนึ่งสองขวบครึ่งค่ะ
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้วคุณลุงสวัสดีแล้ว ก็ฝากผู้ใหญ่ดู
สภาพมันไม่โอเคก็
บอกแล้วกัน
โทรไปได้บอก
อ่ามาไอ้ไม้ไอ้ไอ้พวกใครเข้ากล้อง